ฟุตบอลนี่มันเป็นอะไรที่แปลกดีนะครับ นัดแรกไทยชนะอิรัก ศูนย์สอง ว้าย นัดสองแพ้ ห้าศูนย์ อืม นัดส่งท้ายนี่เดี๋ยวโลกจะไม่จำแพ้ทาจิกิสถานที่ตกรอบไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ และอิรักล่ะ อิรักนัดแรกแพ้เรา นัดสองชนะทาจิกิสถาน สี่ศูนย์ นัดสุดท้ายชนะซาอุ สองหนึ่ง เข้ารอบไปกับซาอุกอดคอเข้ารอบกันไปส่วนเราตกรอบกับทาจิกิสถานเป็นอันดับสุดท้าย เฟี้ยวไปเลยด้วยความที่คนไทยเรายังมีความหวังที่จะเข้ารอบครับโค้ชระผมก็เข้าใจเขานะเขาก็เลยจัดตัวแบบว่า safe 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 zone หลังห้าตัว หลังห้าตัวนะทีมเขาตกรอบไปแล้ว และก็คอยฟังสกอร์จากฝั่งนู้นด้วยแหละเพราะผมได้ยินเสียงเขาตะโกนกันตลอดทั้งเกม เราครึ่งแรกนี่ ปล่อยเขาบุกใส่ยับเลยนะเขามีโอกาสยิงแบบเยอะมากแล้วเขาก็เน้นการยิงไกลเป็นหลักแล้วก็เฉียวไปเฉียวมาเราไม่มีโอกาสยิงเลยครับตั้งรับเต็มระบบเพราะว่าคิดว่ายื้อไว้สกอร์นี้เดี๋ยวคู่นั้นซาอุมันจัดการอิรักให้เองอืม อิรักขึ้นนำก่อนกรี๊ดกันทั้งสนามและคนดูก็กรี๊ดเฮ้ย แล้วเล่นอย่างนี้จะไปชนะอิรักไอ้จะชนะทาจิกิสถานได้ไงวะไม่บุกเลย อ้าวซาอุตามตีเสมอไอ้เราก็อื้อหือเดี๋ยวซาอุมันก็ยิงนำแล้ววะเพราะบอลมันน่าจะ เหนือกว่า ครึ่งหลังครับพอ พอลงมาปั๊บคนไทยก็เปลี่ยนเผยพิมายลงมาแล้วก็เปลี่ยนอะไรนิดหน่อยจากครึ่งแรกที่ไม่มีโอกาสยิงเลยครับ คราวนี้ได้ยิงเผยพิมายได้บอลหน้าประตูโล่งๆ แต่เขายืนกันเต็มโกลไปหมดก็ทำให้ภาวะพะวงยิงไปแป๊กเขาสกัดออกมาได้อีกหนึ่งลูกน้องคนนั้นน่ะชื่ออะไรไม่รู้ได้บอลแล้วก็ล็อกหลบไปแล้ว ก็ยิงโกโล่งๆเลยแต่คงจะกดดันน่ะงัดปุ้งข้ามคานไป แล้วประจวบเหมาะกับสนามนู้นไอหาราก อิรักจะนำซาอุสองหนึ่งวายหวานเจี๊ยบ ตกรอบแน่นอนถ้าอย่างนี้ก็เลย กลัวตกไม่สนิท เรามาโดนอีกครับห้านาทีสุดท้ายครับนาทีที่เก้าสิบเอ็ดฮะเขาก็เปิดบอลมาโด่งๆลอยมากองหลังก็ยิงกันอยู่สามตัวน่ะแต่ไม่ถึงครับ ไอ้คนนั้นเขาวิ่งสอดเข้ามาโหม่งเช็ดบางๆเข้าไปนาทีที่เก้าสิบเอ็ดคนไทยเนี่ยโดนห้านาทีสุดท้ายกับห้านาทีแรกตลอดเลยตอนโดนซาอุก็ สามสี่ ลูกแล้วก็นี่มาโดนทาจิกิสถานอีกห้านาทีสุดท้ายอีกหนึ่งลูก ไอ้ตรงเนี้ยถ้าโค้ชระยังได้ทำอยู่อ่ะต้องไปปรับเปลี่ยนต้องมีสนาสมาธิทั้งเกมครับไม่ใช่ปล่อยเลินเล่ออย่างนี้ไม่ใช่บอลแพ้แล้วก็มาพูดกันอย่างนี้นะไม่ใช่ครับ คือเราเปิดเกมมาเราก็ไม่สู้แต่แรกแล้วเพราะเราใส่หลังห้าก็เข้าใจได้ว่าเรายังมีหวังก็เลยจะยื้อไว้เผื่อซาอุจะชนะแต่ฟุตบอลครับพึ่งตัวเองดีที่สุด ถ้าเราชนะทาจิสถานแบบว่า ถ้าเกิดเราใส่ระบบ สี่ สี่ สอง ลงไปอ่ะผมว่าไม่รู้จะชนะหรือเปล่าแต่ผมว่าเกมมันมันมันน่าจะดีกว่านี้และจะทำให้เราได้ลุ้นกว่านี้แต่ในเมื่อโค้ชใหญ่เชฟโค้ชใหญ่เขาเลือกอย่างนี้ ผลที่ตามมาก็เป็นอย่างนี้ตกรอบแรกกอดคอกันตกรอบแรกไปจาก ชนะนัดแรก ตกรอบเป็นอันดับสุดท้ายของสายนี้อ่า ความฝันที่จะได้ดูโอลิมปิกก็ พังมลายหายไปเอ้ยและทีมที่ลุ้นแชมป์ไทยลีกนะชุดยูยี่สิบสามนะก็ไม่ค่อยได้ลงหรอกไม่ส่งมาหน่อยให้เขาหน่อยเออ คราวนี้ปล่อยมาอย่างนี้โค้ชละก็ต้องจัดตัวเงี้ยก็สงสารเขาเหมือนกันแต่ก็ตกรอบไปครับไทยไม่ได้ไปโอลิมปิกชิงแชมป์เอเชียก็ตกรอบแรก เชียร์ต่อไปครับทีมชาติไทย โค้ชคนใหม่จะเป็นใครหรือยังเป็นโค้ชระต่อติดตามชมกันครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ Nui payu สวัสดีครับ